คงไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จัก Honda CRV นะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในรถขายดีนะของแบรนด์ Honda นะครับ เป็นรถ SUV นะครับ เจ็ด ที่นั่งน่าสนใจมากๆ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมันถึงฮิตนะครับ ตามมาดูคลิปนี้กัน Honda CRV คันนี้นะครับเป็นโฉมที่ ห้า ของแบรนด์ Honda แล้วนะครับผม ถ้าใครติดตาม Honda CRV อยู่นะ ตั้งแต่ Gen หนึ่งเนี่ยออกมาปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เท่ากับว่าแบรนด์นี้ทำตลาดมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะครับ มาดูกันคันนี้นะฮะวันนี้เนี่ยเจ้า Honda CRV คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ อี นะครับขับเคลื่อน สอง ล้อหน้านะครับ ถ้าใครที่แบบเป็นสายที่แบบไม่ได้ต้องท่องเที่ยวแบบตะลุยสมบุกสมบันนะ ผมว่าใช้แค่คันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันไปเยอะเลยนะฮะมาดูกันที่กระจังหน้านะครับ ดูเป็นไงกระจังหน้าแบบของตัวนี้นะฮะเป็นโครเมียมมาสวยๆนะครับ ตัดสีดำเงาข้างล่างอย่างนี้ แล้วดูไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี วิ่งยาวมาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วตัวโคมไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับส่องสว่างชัดเจนนะครับ สวยงามทันสมัยอ่ามาดูกันที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ย CRV เขาก็จะตัดขอบกันชนนะครับ ด้วยด้วยกาดสีดำอย่างนี้นะครับ วิ่งไปรอบคันเลยนะครับ ผมเป็นเอกลักษณ์ของ CRV เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วกันชนหน้าก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะฮะ มาต่อกันที่ข้างๆ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัว สองจุดสี่ อี ขับ สอง นะฮะ ก็จะเน้นประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับ เขาเลยให้แม็กตัวเป็นขอบ สิบเจ็ด ขึ้นมานะฮะ ก็จะเป็นสไตล์ห้าก้านนะครับ สีดำตัดเงาสวยๆ อย่างนี้นะครับ แถมคันนี้เนี่ยยางเป็นยางกู๊ดเยียร์ปีใหม่ๆนะปีปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะฮะ ยังใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ แล้วก็ตัวสอบขอบซุ้มล้อนะ ก็จะมีกาดดำอย่างนี้ที่ผมบอกว่าไล่มาจนถึงข้างหลังเลยนะฮะ ยาวๆไปสวยๆอย่างนี้นะครับ ตัวประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบ Remote Smart Entry มาแล้วนะครับ ก็คุณสามารถล้วงมือเปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ เพื่อจะปิดล็อกรถได้นะฮะ ตัวกระจกมองข้างก็เช่นกันนะฮะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวแล้วเรียบร้อย สวยๆ งามๆ อย่างนี้นะมาต่อกันที่ข้างท้ายเลยนะ มาดูกันที่ข้างท้ายรถนะฮะ ก็โดดเด่นนะครับด้วยเอกลักษณ์ของไฟท้ายของ CRV นะครับ นี่ถ้าคุณเป็นแฟน CRV กันมา จะรู้เลยว่าไฟท้ายก็ทำเป็นทรงแนวตั้งยาวๆอย่างนี้กันมาตลอดทุกเจนเลยนะครับผม อันนี้ก็แบบเพิ่มความโฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับ เพิ่มเลี้ยวเข้ามาข้างในสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ดูหรูหราขึ้นนะฮะ แล้วก็คันนี้รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะครับ มาดูกันที่กันชนล่างนะ มีเซ็นเซอร์จอดรถให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกว่ากันชนก็เป็น สีดำกาดอย่างนี้มาให้เลยนะฮะ ส่วนฝาท้าย ตึ๊บอ่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดปุ่มแค่ทีเดียวฝาท้ายก็ขึ้นมา smooth smooth อย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าให้มาโอเคนะ ถึงว่าจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี ขับสองนะครับ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆรุ่นเริ่มต้นของเขาก็แล้วกันนะฮะเขาก็ยังให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณได้นะครับ ตัว CRV นะครับ ในโฉม Gen ห้า เนี่ยมีจุดสำคัญอย่างหนึ่งคือเขาทำเบาะนะครับ มาให้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะฮะ แต่ว่าจะมันจะมีบางรุ่นนะฮะที่ว่าจะมีแค่ ห้า ที่นั่งนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ออกมาตามหลังจะมีตัว ห้า ที่นั่งด้วย แต่สำหรับตัวนี้นะครับจัดมา เจ็ด ที่นั่ง ผมบอกเลยนะ เหลือดีกว่าขาดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ เนี่ยดึงปรับเอนได้อย่างนี้ง่ายๆสบายนะครับ เพียงใช้นิ้วเดียว ผู้หญิงก็สามารถทำได้สบายนะฮะแล้วก็เบาะปรับพับอย่างนี้ราบเรียบ ได้เลยนะฮะนี่เป็นไง พื้นที่เก็บของสัมภาระกว้างขวางแน่นอนนะฮะ แล้วก็เนี่ยดูคุณดึงมาได้มือเดียวอย่างนี้ ผมบอกเลยนะว่าไม่ต้องห่วงว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วจะทำไม่ได้นะครับคันนี้ใช้งานได้ง่ายสบายนะฝาท้ายไฟฟ้านะอย่างที่บอกกดปุ๊บทีเดียวจบเลยนะครับดูภายในรถกันนะครับนี่เป็นไงเปิดมาแผงข้างนะครับแผงข้างเป็นหนังสีดำสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเช่นกันนะฮะและคันนี้นะจุดเด่นก็ยังมีอีกคือตัวลำโพงนะครับมีมาให้ถึง เก้า ตำแหน่งนะครับผมก็เดินทางไกลเนี่ยลื่นรมกันแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัว เบาะภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับมีการเจาะรูมีการเย็บมาสวยๆเป็นเอกลักษณ์ของ Honda CRV ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะคนขับเนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อออปชันนะครับมาเริ่มกันที่รีโมทนะครับนี่เป็นไงของ Honda CRV ตัวนี้ก็เป็นรีโมทแบบ Keyless Push Start นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดรถหรือการกดปุ่ม Start ทำได้เพียงปลายนิ้วคุณนะครับแล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัยนะพวงมาลัยเย็บหนังแท้มาสัมผัสดีงามมากเลยผมบอกเลยนะฮะแล้วก็ตัว multifunction ของพวงมาลัยเนี่ยให้มาครบๆนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นปรับเครื่องเสียงปรับเมนูต่างๆแล้วก็มีรับสายโทรศัพท์ได้นะฮะฝั่งขวาเป็น Cruise Control นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับออกแบบมาแบบให้ใช้งานคล่องตัวนะฮะ ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะฮะจะเป็นแบบ Full Digital แล้วนะครับผมก็มีรูปรถเอกลักษณ์สวยงามนะฮะอ่าคันนี้เนี่ยมากับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะครับก็บอกเลยนะว่า รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ด ปีนะฮะคันนี้วิ่งปีหนึ่งเกือบเกือบ สองหมื่น โลก็ถือว่าโอเค นะฮะสำหรับรถที่เป็นรถ SUV ใช้งานประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่คอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางเนี่ยของตัว สองจุดสี่ อี อ่ะเขาจะให้หน้าจอขนาดนี้มานะครับจออาจจะดูเล็กหน่อยแต่ผมว่ามันก็ใช้งานได้ครอบคลุมแล้วแหละนะครับเล่นวิทยุเล่นมีเดียต่อเชื่อมมือถืออะไรต่างๆก็ทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังให้ตัวกล้องถอยหลังมาให้นะครับกล้องถอยหลังมีเส้นกะระยะมาให้อย่างนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคใช้งานง่ายนะครับอ่าตัวแอร์นะครับแอร์ อันนี้ผมว่าโอเคแล้วว่ายังให้แอร์ออโต้มานะครับก็สามารถปรับแอร์อะไรกันได้สบายและตัวผู้คนขับเนี่ยผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยสามารถปรับแอร์ชุดตอนหลังได้ด้วยนะฮะ คันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าถึงจะเจ็ดที่นั่งนะครับมีเบาะแถวสองแถวสามแต่เขามีชุดแอร์ตอนหลังมาให้บนราวหลังคานะครับดังนั้นเนี่ยคุณนั่งท้ายเนี่ยบอกเลยว่ามันเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อที่ตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผมก็ เน้นมาประหยัดน้ำมันแล้วกันนะฮะคันนี้เพราะว่าเอ่อตัวเลขโรงงานเคลมเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรเลยนะแต่ผมว่ามาลองขับจริงๆมาลองขับใช้งานจริงๆผมได้อยู่ประมาณสิบสองกว่าถึงสิบสามกว่าๆอันนี้ทำได้นะฮะแล้วก็ตัว เบรกมือนะฮะให้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยมี auto brake hold แล้วเรียบร้อยนะฮะก็ขับการใช้งานในเมืองเนี่ยผมว่าค่อนข้างคล่องตัวนะครับแล้วก็ไม่เมื่อยกันมากนะฮะเพราะมี brake hold มาช่วยแล้วนะครับมาต่อกันที่วางของนะครับก็จะมีที่วางของกระจุกกระจิกมีที่วางแก้วน้ำสองช่องและที่ผมชอบคือไอ้ตรงนี้เขาจะมีถาดตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีการเลื่อนได้นะเลื่อนลงไปเนี่ยเป็นเก็บของลงลึกเข้าไปได้อีกนะครับก็สามารถ ใครถ้ามีของใหญ่ๆคุณอยากซ่อนนะก็ใส่ลงไปใต้นี้ได้แล้วเอาฝาปิดได้อย่างนี้นะครับแล้วส่วนตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวพอร์ตนะครับ ยู เอส บี เอ นะฮะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มี power outlet สิบสอง โวลต์ให้อีกหนึ่งจุดนะฮะตัวนี้อ่าไปต่อกันที่ข้างหลังดีกว่า มาที่ข้างหลังนะครับผมจะบอกเลยว่าข้างหลังเขาค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับสำหรับรถ SUV นะผมพูดเลยนะนั่งสบายมากๆนะครับ ที่ legroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะฮะและตัวนี้เนี่ยมีแอร์ตอนหลังมาให้ตรงกลางอย่างนี้ด้วยนะครับสองช่องนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ สองจุดห้า แอมป์นะครับอ่าก็ใช้งานดีนะครับแล้วก็คนนั่งหลังเนี่ยก็เขาเรียกไงสามารถเล่นโทรศัพท์อะไรระหว่างเดินทางได้นะครับ headroom เหลือค่อนข้างสูงและอย่างที่ผมบอกนะครับว่า แอร์ตอนแถวสองเนี่ยมีมาให้อย่างนี้นะครับสามารถปรับระดับเองได้หนึ่ง สอง สามนะครับมีแอร์ให้สี่ตัวก็ซึ่งเพิ่งว่ามันเป็นการแยกนะระหว่างแถวสองกับแถวสามนะครับคุณไม่ต้องแย่งแอร์กันเลยนะครับเย็นหนาวแน่นอนนะฮะส่วนตัวเบาะตัวนี้นะครับชุดแถวสองเนี่ยถ้าสมมุติคุณมีผู้โดยสารแถวสามนะครับที่ตัวใหญ่หน่อยสามารถเลื่อนเบาะได้นะนี่เลื่อนมาชิดอย่างนี้ทำได้เลยนะถ้าสมมติคุณแบบว่าอยากนั่งให้ไปกันแบบเจ็ดคนสบายๆนะครับเลื่อนเบาะตัวนี้มานะฮะจะทำให้ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งสบายขึ้นนะครับผมนะนี่ work เลย work เลยผมบอกเลยว่า work เลยนะฮะแล้วก็ตัวพนักกลางนะครับ ดึงเท้าลงมามีที่วางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเผื่อคุณจะขนของหรือจะอะไรก็ตาม ก็ง่ายดีนะครับ ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ Honda CRV นะครับ ผมบอกเลยนะ คันนี้รถสวยประวัติดี ประวัติศูนย์ครบถ้วนนะครับ แถมค่าตัวเนี่ยไม่แรงนะครับ คันนี้ผมปล่อยเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยผ่อนเริ่มต้น หมื่น หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราอย่าลืมติดต่อเรามา Autolist รถดีเกรด A ครับ